สวัสดีครับ AIS Play นะครับขอต้อนรับเข้าสู่การแข่งขันฟุตบอล M150 Championship ใน matchday แรกนะครับวันนี้เราพาท่านผู้ชมนะครับไปที่สนามทุ่งทะเลหลวงนะครับไปชมเกมระหว่างทางด้านสุโขทัย FC นะครับจะเปิดบ้านพบกับอยุธยายูไนเต็ดนะครับในส่วนของผู้บรรยายวันนี้ครับมีผมสุภชัยจีวาดมทรัพย์นะครับแล้วก็คุณสุภฤกษ์ศรีทองเขียวรับหน้าที่เป็นผู้บรรยายวันนี้ครับ เอาครับสัญญาณเริ่มเกมเริ่มขึ้นแล้วครับ สุโขทัยในชุดสีส้มนะครับเขี่ยก่อนบุกจากซ้ายไปขวาในจอภาพของเราครับปริญญาวางยาวบ้างครับมาขวาสุด ศิลาแหมบอลแรกไม่ดีครับแต่ยังตามมาเก็บได้ตั้งปอมลูกนี้ครอสเข้าไปเสาสองลูกนี้ได้มงครับแม่แต่ว่ากดไม่ลงครับจังหวะมงของชาวสิทธิ์ทรัพย์สกุลผลนะครับ
สุโขทัยก็ได้เดินเกมบุกต่อครับ
เอาครับพักอกสวยครับโซเบิร์นออกซ้ายมาแล้วครับโอกาสปิยราชเปิดยัดมาแล้วตรงนี้ยิงเรียบร้อยครับ1-0ครับอัดเข้าไปครับชาวสิทธิ์ทรัพย์สกุลผลครับ
ออกสตาร์ทได้อย่างยอดเยี่ยมครับสำหรับทางค้างคาวไฟสุโขทัย FC ในซีซั่น 2021-22 ครับ ออกนำไปแล้วครับ1-0ครับจากคนดีครับชาวสิทธิ์ ทรัพย์สกุลผลด้วยการขึ้นบอลมาของสุโขทัยจังหวะที่ถือว่า ยอดเยี่ยมเลยครับ จ่ายไปโอ้โหถลำมาแต่ว่ายังมีตัวสอดขึ้นมาครับชาวสิทธิ์
ตัวที่พลาดเนี่ยคือแบ็กซ้ายอย่างเพชรที่จังหวะเมื่อสักครู่เนี่ยกำลังจะเติมขึ้นไปเล่นเกมรุกนะครับโดนตัดกลับมาแล้วโอ้โหลูกนี้โล่งๆครับ ถือว่ายิงนี่ยอดเยี่ยมแล้วก็คนเปิดอย่างปิยราชลาจังรีดนี่เรียกว่าเลือกมาเลยครับ มาอีกแล้วครับสุโขทัยตั้งป้อมปิยราชวางยาวขึ้นหน้าวูขึ้นยองพักอกเข้าซ้ายลูกนี้โดนรวมฤาษีว่าไงครับ ออฟไซด์ไปหรือเปล่าครับ
โอ้โห เกือบไปแล้วครับโอ้โหทาง
ปิยราชลาจังหลีดเปิดมาเสาแรกมงลูกนี้มาชนสามเหลี่ยมครับ โดนใครหรือเปล่าครับเอาบอลยังไม่ออกครับเล่นต่อมาชกได้มงอีกทีแล้วยังไงไม่เข้าครับโอ้ลูกที่สองไม่มาครับสุโขทัย แล้วสุดท้ายครับแหมนุกูลกิจไปฟาวอรชุนครับโอ้หวุดหวิดจริงๆครับสุโขทัยประตูที่2ไม่ได้ครับ
เป็นจังหวะ ชนเสาสองเจ้านี่ครับจังหวะแรกโอ้โหสมพลวิทย์รับไม่ดีครับแล้วก็ได้บกสวนไปโดยย้อนด้วยนะครับแต่ว่าบอลไป ชนเสาอย่างน่าเสียดายนี่ครับบงย้อนมาแล้วครับโอ้โหทางสมพลวิทย์ผู้รักษาประตูดีได้แต่ป้องกันด้วยสายตาไปแล้วครับ
เอาครับแบบนี้อยุธยาพอมีกำลังใจเอาหลุดขึ้นมาช็อตนี้ไม่มีธงครับเล่นไปก่อนล็อกมาเข้าซ้ายยิงลูกนี้ออกหลังครับโอ้จังหวะขึ้นเกมมาครับชนะนนท์ ยังติดทรงวุฒิแต่ว่าบอลยังไม่พ้นอันตรายครับสุโขทัยลุยต่อแล้วโดนเกี่ยวไม่แล้วไปเล่นต่อแล้วยิงลูกนี้ชนเสาอีกครับโอ้วูขึ้นยองโอกาสลุ้นครับมาลุ้นกันต่อครับสุโขทัย โซจะไขว้แม่ไม่ผ่านครับ แต่ยังได้บอลอยู่ปิยราชลุยมา พลิ้วมาครับปิยราชหยอดมาเสา2อีกแล้วแล้วมงลูกนี้เรียบร้อยครับไม่มีปัญหาครับวูกึนยองครับเอาชนะทางด้านเพชรมงเข้าไปเป็นประตูที่2ให้สุโขทัยนำห่าง2-0ครับ
บอลจากกราบซ้ายอีกครั้งครับแล้วก็ได้ประตูดีห่างครับโอ้โหแล้วก็เป็นคนเดิมครับหลังจากที่ยิงจังหวะแรกไปชนเสาแต่ว่าจังหวะโขกของอูกุนยองครั้งนี้ครับไม่ปล่อยให้โอกาสทองหลุดลอดไปนี่ครับยิงจังหวะแรกครับน่าจะได้ตั้งแต่จังหวะนี้แล้วครับแล้วก็ต้องชมเนี่ยครับ ออสบันโซครับที่ขยันแล้วก็ไปเอาบอลมาได้ครับแล้วก็ไหลไปให้กับทาง ปิยราช หาเหลี่ยมจนได้ครับ ได้คล้องไปที่เสาไกลได้ขึ้นโขกจังหวะนี้โอ้โหตุงตาข่าย
โอ้ต้องบอกว่า2ประตูที่ได้ต้องชมปิยราชเลยนะครับการขึ้นเกมทางฝั่งซ้ายของเขาครับ ครอสมา2ครั้งหักมา2ครั้งนี่ถือว่า แม่นจริงๆครับ
ขณะที่เพชรก็โดนเผาเครื่องทั้ง2ลูกเลยครับ เสียประตูจากกราบซ้ายเลยครับทางอยุธยายูไนเต็ดทั้ง2ประตูเลยครับ
เนี่ยครับออกบอลพลาดอีกแล้วครับบูกุนยองตัดได้บูกุนยองผิวไปเอง บูกุนยองให้มาโซชิงมาตรงกลางโล่งๆแบบนี้ยิงหายเลยครับ3-0ครับอนุชิตเงินบุคคลครับยิงให้สุโขทัย นำห่างเป็น3-0ครับจากจังหวะผิดพลาดของทีมเยือนอีกแล้วครับ
ไม่ปล่อยให้โอกาสทองหลุดมือไปครับสำหรับทางสุโขทัย FC มาชุดนี้จบด้วยการยิงประตูแล้วก็สกอร์บอร์ดทำงานนี่ครับ จ่ายบอลพลาดครับแล้วก็ต้องชมออสมันโซครับใจกว้างเป็นแม่น้ำแล้วก็อนุชิต แบบนี้ก็เลือกมุมยิงแล้วก็แปรไปครับ ตุงตะข่ายโอ้โหนี่ฮะได้แปรเน้นๆแบบนี้จังหวะ มันพลาดยากจริงๆครับในโอ้โหแต่มาได้ น้ำหนักพอดิบพอดีครับ
คือ ค่อนข้างจะต่อบอลแน่นอนกว่านะครับสุโขทัยศิลามาแล้วครับหยอดมาเสาแรกโซโดนดึงผู้ตัดสินเป่าจุดโทษหรือเปล่าครับเรียบร้อยครับแบบนี้
ชัดเจนเลยครับจังหวะนี้โอ้โหทรงวุฒิดีแกกอดไม่ปล่อยเลยครับ นี่ฮะพุทธศิลป์ดีชัดเจนนะ
โอ้โหคือ
เสียงดังฟังชัดครับ
บอกอย่าฟ้องนะฮะคือภาพมันชัดนะครับเนี่ยครับดูอีกทีครับ
โอ้
โอ้โหกอดเนี่ยมือซ้ายแล้วตอนหลังนี่กอด2มือเลยครับ คือเหลี่ยมนี้โซเขารออยู่แล้วครับแบบนี้เนี่ย มันรอดยากครับ
แหมคิดถึงแจ็คกับโรสในไททานิกเลยฮะการกอดโอบจังหวะนี้ฮะ คนรับหน้าที่ก็คือออสมันโซครับ
โอ้โหยิงคมกริบเลยครับช็อตนี้ โอ้โห หมดสิทธิ์ครับโสพลวิทย์ แล้วก็พาทางด้านสุโขทัย FC ครับหนีห่างอยุธยายูไนเต็ดเป็น4-0แล้วครับ ทางด้านออสมันโซครับ
วันนี้ต้องบอกว่าเป็นพระเอกเลยครับสำหรับทางออสมันโซครับ ทั้งยิงทั้งฉายโอ้โหแก นิ่งมากแล้วซัดไปที่ มุมดิกเลยครับโอ้โห
โอ้โหแล้วยิงยากนะครับ การ ก้าวเดียวยิงนะครับดูครับแล้วยิงนี่มุมสนิทเลยครับ อนุรักษ์ก็เปิดยาวขึ้นมาทางขวาโล่งเลยครับแบบนี้ บอลตกมาแล้วศิลาเก็บได้ตั้งป้อมมองข้างในเปิดมาลูกนี้มงโหตัดได้ก่อนนิดเดียวครับโอ้เสียวจะเข้าประตูตัวเองเอาครับ เปิดโดยศิลาสิงห์คำปังนะครับ ศิลามองข้างในแล้วเปิดมาตรงกลางลูกนี้มงเต็มๆเลยครับแต่ว่ากดไม่ลงครับ ปิยราชมองข้างหน้าแตะมาก่อนซ้ายมีครับ โอ้โหเลาะมาได้สวยครับเปิดมาลูกนี้ต้องปัดทิ้งแล้วไม่ทันครับแหมจะยิงซะหน่อยครับ
จังหวะฟาวครับโอ้โห การขึ้นเกมทางกราบซ้ายของสุโขทัยทีไรได้ลุ้นตลอดเลยนะครับ
โอ้นี่เซนเตอร์มาเองครับกวางโดยอนครับ ลูกนี้เปิดไปแล้วมันลึกนะครับโอ้โสพลวิทย์ชกนี่ไม่พ้นอันตรายครับดีว่า มีแนวรับมาช่วยสกัดได้นะครับเนี่ยครับ
ประมาทไม่ได้เลยนะครับ
ปีราชเสียง แย่งบอลได้สวยครับช็อตนี้ ลุยขึ้นมา ลองส่องชัดแลบลูกนี้มาเข้ามือทางด้านอนุรักษ์ครับจังหวะส่องไกลนะครับของทิวาผิวใส แทงบอลขนานเส้นครับให้ปรุณฤทธิ์เก็บบอลได้สวยครับคืนมาแล้วครับ แทงช่องลูกนี้สวยเลยครับถึงไหมแม่ไม่ถึงครับบอลลึกไปนิดเดียวครับ นนทวัฒน์ครับฝากมาสลายุทธเปิดเข้ามาสวยครับลูกนี้ได้เคกเต็มๆเซฟได้ครับ โอ้ โหวางบอลยาวครับโอ้แล้วเคลียร์มาได้สวยไปเข้าทางสมปองสอแหลบด้วยครับทางด้านของ สุโขทัยแทงออกขวาศิลาตั้งป้อมเปิดลูกนี้มงแล้วเรียบร้อยครับโอ้สวยจริงๆครับจังหวะสวนกลับแล้วจบสกอร์โดยอนุชิตเงินบุคคล
โอกาสน้อยนะครับในช่วงครึ่งเวลาหลังแต่ว่าพอได้จังหวะสบโอกาส สามารถเปลี่ยนเป็นประตูได้ครับโอ้โห ประตูที่2ของเจ้าตัวในเกมนัดนี้ครับสำหรับอนุชิตเงินบุคคลครับแม่ต้องชมตั้งแต่สมปองครับไปดักบอลมาได้แล้วก็ศิลาเปิดเร็วเลยครับมาที่จุดนัดพบแล้วก็มาเจอกันจนได้ครับลูกโขกสะบัดโหเรียกได้ว่า มุมดิกเลยครับโอ้โหทำให้บทสิทธิ์ที่จะเซฟครับสำหรับทางโสพลวิทย์ครับ สุโขทัยครับหนีไปเป็น 5-0 ครับจากคนนี้ครับอนุชิตเงินบุคคลครับ
แทงมาตรงกลางเซยะของบอลมาสวยเซยะ แทงออกขวาจิรวัตรซัดเลยลูกนี้มาโอ้เกือบมุดเสาเหมือนกันครับ วอลเลสผิวมาเองหลบมา1หลบมา2แทงมาตรงกลางสรายุทธชิงกับวอลเลสมีโอกาสแล้วยิงโอ้โหยิงไปไหนครับ
โอ้โห เรียกว่าเป็นโอกาสทองที่จะได้ประตูตีไข่แตกครับของอยุธยายูไนเต็ดครับแม่ จังหวะเบิ้ลของทางสรายุทธนี่ถือว่าน้ำหนักดีแล้วนะครับนี่ครับ พริ้วมาแล้วก็ไม่ล้ำหน้าครับพื้นที่ว่างตรงนั้นครับได้กดโอ้โห แต่ว่าทำเสียของเลยครับโอ้โห วอลเลสครับโดนใต้ลูกไปเยอะแล้วมัน ไปชนกับทางอนุรักษ์โอ้เนี่ยโอ้โห
คือแกคิดเนี่ยแกยิงเลยนะครับส่วนตัวอนุรักษ์แต่ว่า ช็อตนี้เนี่ย จังหวะยิงแล้ว follow through เนี่ยไปชนกับอนุรักษ์เต็มๆเลยนะครับเจ้าตัว เจ็บแขนนะครับจังหวะที่บวกเข้าไปเมื่อสักครู่นี้ แต่บอลมาเข้าทางเจ้าถิ่นแล้วครับยกขึ้นมาเอาแล้วครับพูดถึงชาตรีมาบ้างลุยเดี่ยวมา 3-1 ล็อกตัดเข้าในซ้ายมีว่างเปิดลูกนี้เอาบอลทะลักมาถึงด้วยครับ ง้างแล้วยิงลูกนี้โอ้โหจังหวะสารัตแก้วแสงใสครับ ยิงไม่ดีครับ แล้วก็ผู้ตัดสิน สาชุกรแสนจูครับเป่าหมดเวลาครับ สุโขทัย FC ครับเปิดในหลวงสเตเดียมนะครับถล่มเอาชนะทางด้านอยุธยายูไนเต็ดไปได้5-0เลยครับก็หมดเวลาลงไปนะครับผมสุภชัยเจียวดมทรัพย์นะครับแล้วคุณสุเริกษ์ศรีทองเขียวต้องลาท่านผู้ชมไปก่อนนะครับพบกันใหม่โอกาสหน้าครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ